สองนักบินกองทัพอากาศนำเครื่องบินฝึกยุคสงครามเวียดนามขึ้นฝึกบินแต่เครื่องยนต์เกิดขัดข้องกลางอากาศหัวปักมงโลกตกลงสู่สระน้ำของการประปาจนจมหายไปทั้งลำก่อนหน้านั้นนักบินดีดตัวออกมาได้แต่ด้วยระยะที่ต่ำเกินไปทำให้ร่มไม่กางร่างกระแทกพื้นอย่างแรงสามารถช่วยชีวิตนักบินไว้ได้หนึ่งคนส่วนอีกคนจมหายดิ่งสู่ก้นสระหน่วยกู้ภัยทางอากาศเดินทางเข้าที่เกิดเหตุก่อนจะโรยตัวลงทางเฮลิคอปเตอร์เพื่อช่วยเหลือเกิดร่างกระแทกพื้นจมหายไปอีกสามคนพันจ่าอากาศเอกหัวหน้าทีมเสียชีวิตที่โรงพยาบาลส่วนสองลูกน้องได้รับบาดเจ็บสาหัสก่อนท้ายที่สุดจะงมศพนักบินอีกหนึ่งคนขึ้นมาได้ในสภาพถูกร่มพันรอบกายจนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เรื่องราวตำนานคดีดังบินฝึกทอร่วงน้ำนักบินดีดตัวร่มไม่กางเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยไปช่วยดับอีกหนึ่งจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พันตำรวจตรีสวัสดิ์ล่ากาศร้อยเวรสพต.ภูพิงอำเภอเมืองเชียงใหม่รับแจ้งเหตุเครื่องบินตกในสระน้ำของการประปาเขตเก้าเชียงใหม่ถนนคันคลองชลประทานตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่ห่างจากสนามบินเชียงใหม่และคลังอาวุธของกองบิน สี่สิบเอ็ด เพียง สามร้อย เมตรจึงรีบรายงานผู้บังคับบัญชาทราบเป็นการด่วนจากนั้นจึงพร้อมด้วยพลตำรวจโทอารามจันเพ็ญผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าพลตำรวจตรีอนุดิษฐ์อัธศาสตร์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่นำกำลังเจ้าหน้าที่จำนวนหนึ่งพร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยทางน้ำเทศบาลนครเชียงใหม่รุดไปยังที่เกิดเหตุ เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุพบว่าทางนาวาอากาศเอกวิโรจน์นิชยันผู้บัญชาการกองบิน สี่สิบเอ็ด นำกำลังทหารแพทย์พยาบาลทหารและหน่วยกู้ภัยของกองบิน สี่สิบเอ็ด หรือที่เรียกกันว่าหน่วย พี เจ ขึ้นเฮลิคอปเตอร์มาช่วยเหลือนักบินที่ดีดตัวออกมาจากเครื่องและจมหายลงไปก้นสระน้ำที่มีความลึกประมาณ หก เมตรโดยในระหว่างที่เกิดเหตุเครื่องบินตกลงมาในสระของการประปานั้นปรากฏว่ามีชาวบ้านที่ตกปลาอยู่รอบสระน้ำประสบเหตุคาตาจึงรีบนำห่วงยางเข้าไปช่วยเหลือนักบินไว้ได้หนึ่งคนทราบชื่อต่อมาคือนาวาอากาศตรีไพรัตน์อินทศักดิ์อายุ สามสิบสอง ปีสังกัดหน่วยบินฝึกที่ สี่หนึ่งหนึ่ง เชียงใหม่ขณะที่กำลังจะจมน้ำพร้อมลมส่วนนักบินอีกคนที่ดีดตัวออกมาพร้อมกันนั้นร่มไม่กางทำให้จมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตาชาวบ้านยังค้นหาไม่เจอขณะนั้นเองทั้งหน่วยกู้ภัยของกองบิน สี่สิบเอ็ด หรือหน่วย พี เจ ที่มีพันจ่าอากาศเอกธนงศักดิ์มีศรีอายุ สามสิบหก ปีเป็นหัวหน้าชุดได้นำทีมมาเพื่อช่วยเหลือค้นหาด้วยการให้เฮลิคอปเตอร์บินอยู่เหนือน้ำจุดที่เครื่องบินตกสูงจากพื้นน้ำประมาณ สิบห้า เมตรก่อนที่พันจ่าอากาศเอกธนงศักดิ์พร้อมลูกน้องอีกสองนายจะโรยตัวลงมาทางเชือกแล้วกระโดดลงไปในสระน้ำแต่แทนที่จะโผล่ขึ้นมาทั้งสามนายกลับจมหายไปอีกจนนักประดาน้ำของหน่วยกู้ภัยเทศบาลนครเชียงใหม่ที่กำลังงมหานักบินคนที่สองอยู่ต้องรีบเข้ามาช่วยเหลืองมเจ้าหน้าที่กู้ภัยทั้งสามนายขึ้นจากน้ำอย่างทุลักทุเล ปรากฏว่าทั้งสามมีอาการหนักเนื่องจากตกลงมากระแทกน้ำจากในระดับสูงจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่พร้อมกับร่างของนาวากาศตรีไพรัตน์นักบินหนึ่งที่มีอาการหนักเช่นกันแพทย์ได้ช่วยเหลืออย่างเต็มที่จนนาวากาศตรีไพรัตน์ปลอดภัยแต่พันจ่าอากาศเอกธนงศักดิ์จากหน่วยกู้ภัย พี เจ เสียชีวิตในเวลาต่อมาส่วนลูกน้องในทีมกู้ภัยอีกสองนายยังอยู่ในอาการสาหัสทั้งคู่ส่วนการช่วยเหลืองมหาร่างนักบินคนที่สองที่ยังหาไม่เจอนั้นในเวลาต่อมานายสุชาติบุญเศรษฐ์หัวหน้าหน่วยกู้ภัยทางน้ำเทศบาลนครเชียงใหม่ได้นำเครื่องโซนาร์สแกนเนอร์มาช่วยหาทิศทางก่อนจะระดมนักประดาน้ำช่วยงมจนเวลาล่วงเลยไปร่วมสี่ชั่วโมงจึงพบร่างของนักบินที่สองทราบชื่อต่อมาคือเรืออากาศเอกคมกฤษลักเสรีอายุสามสิบปีสังกัดหน่วยบินฝึกที่สี่หนึ่งหนึ่งเช่นกันโดยร่างนั้นจมอยู่ก้นสระในสภาพมีร่มพันร่างจนไม่สามารถดิ้นหลุดออกมาได้และหลังจากที่ประดาน้ำช่วยกันนำร่างขึ้นมาเจ้าหน้าที่แพทย์ทหารจากโรงพยาบาลกองบินสี่สิบเอ็ดก็ได้พยายามปั๊มหัวใจอย่างเต็มที่แต่ด้วยความที่จมน้ำอยู่นานเรืออากาศเอกคมกฤษลักเสรีเสียชีวิตไปก่อนแล้วเจ้าหน้าที่จึงนำศพขึ้นเฮลิคอปเตอร์กับกองบินสี่สิบเอ็ด สำหรับอุบัติเหตุเครื่องบินโหม่งโลกอีกครั้งในครั้งนี้นั้นนาวาอากาศเอกวิโรจน์นิชยันผู้บัญชาการกองบินสี่สิบเอ็ดให้รายละเอียดเพียงแต่ว่าช่วงเช้านักบินทั้งสองคนนำเครื่องบินฝึกรุ่น โอ วี สิบ ขึ้นบินฝึกตามปกติขณะนำเครื่องบินขึ้นไม่ถึงห้านาทีก็แจ้งมายังหอบังคับการบินว่าเครื่องยนต์ด้านซ้ายขัดข้องสักครู่ก็รายงานว่าพยายามบังคับไม่ให้เครื่องไปตกในย่านชุมชนก่อนที่การติดต่อจะขาดหายไปจนมีเสียงระเบิดดังขึ้นแล้วเครื่องก็ดิ่งพุ่งลงสระน้ำนักบินทั้งสองคงพยายามบังคับให้มาลงในสระน้ำเพราะจะปลอดภัยต่อชีวิตของประชาชนพร้อมกับดีดตัวจากเครื่องบินแต่ด้วยความสูงที่ไม่มากพอทำให้ร่มกางไม่เต็มที่นักบินที่หนึ่งสามารถรอดจากการจมน้ำได้เนื่องจากมีชาวบ้านที่ตกปลาอยู่มาช่วยไว้ทันก่อนจะจมน้ำลงไปส่วนนักบินที่สองถูกร่มพันจนจมน้ำเสียชีวิตช่วยเหลือตัวเองไม่ได้และเมื่อเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยกองบินสี่สิบเอ็ดมาช่วยเหลือก็เกิดอุบัติเหตุกระแทกอย่างแรงกับพื้นน้ำจนเสียชีวิตตามไปอีกคน สำหรับเครื่องบิน โอ วี สิบ ที่โหม่งโลกลำล่าสุดนี้เข้าประจำการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ หรือเกือบ สามสิบ ปีมาแล้วกำลังรอปลดประจำการแต่ก็ยังไม่ได้ปลดเนื่องจากกองทัพอากาศยังมีปัญหาเรื่องการจัดซื้อเครื่องบินอัลฟาเจ็ตมาสับเปลี่ยนจึงต้องใช้เครื่องบินฝึก โอ วี สิบ ฝึกนักบินต่อไปทำให้กองทัพอากาศต้องเสียนักบินฝีมือดีไปแล้วมากต่อมากนัก เวลาต่อมานายเจริญกันทรัตน์อยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเจ็ดทับสาม หมู่ สิบสี่ ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ผู้เห็นเหตุการณ์ขณะที่เครื่องบินฝึก โอ วี สิบ โหม่งลงสระน้ำให้การต่อเจ้าหน้าที่ที่สอบสวนว่า กำลังร่วมกับชาวบ้านกลุ่มหนึ่งนั่งตกปลาอยู่ขอบสระเห็นเครื่องบินบินต่ำมากและมีเสียงระเบิดกลางอากาศสูงจากพื้นดินราวหนึ่งกิโลเมตรเห็นปีกด้านซ้ายของเครื่องเกิดประกายไฟลุกไหม้สักครู่ก็เกิดระเบิดซ้ำก่อนที่เครื่องจะปักหัวดิ่งลงสระน้ำโดยที่นักบินทั้งสองคนดีดตัวออกจากเครื่องจึงร่วมกันเข้าช่วยเหลือนักบินแต่ช่วยได้เพียงคนเดียวอีกคนจมหายไปพร้อมร่มที่ไม่กางและพันทั้งตัว ทางด้านนายธรรมศักดิ์เทียนสวัสดิ์ผู้จัดการสำนักงานประปาจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าสระน้ำดังกล่าวเก็บน้ำสำรองไว้ผลิตน้ำประปาในยามฉุกเฉินหน้าแล้งเมื่อเครื่องบินตกลงไปจึงมีคราบน้ำมันลอยเต็มทางประปาจำเป็นต้องปล่อยน้ำทิ้งและในเย็นวันเดียวกันฝ่ายกู้ซากเครื่องบินกองบินสี่สิบเอ็ดจะนำรถเครนขนาดใหญ่มายกเครื่องบินแต่ไม่สามารถกู้ได้เนื่องจากจมน้ำลึกมากจึงขอความร่วมมือให้ทางประปาช่วยระบายน้ำออกให้สระแห้งเสียก่อนคาดว่าวันรุ่งขึ้นน้ำคงจะแห้งหมดสระ
กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel